สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยในพื้นที่นะครับ เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้นะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน เป็นของเจ้าบ้านนะครับ สำเนาหน้าพาสปอร์ต และสำเนาหน้าประทับตา หน้าล่าสุดพาสปอร์ตของคนต่างด้าวครับ และกรอกข้อมูลลงในใบ การแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย รวมทั้งหมดเอกสารจะมีทั้งหมด ห้า แผ่น และใบที่เรากรอกข้อมูลแจ้งรับเข้าพักอาศัย เจ้าหน้าที่จะฉีกส่วนด้านล่าง ให้เราเก็บไว้ในพาสปอร์ตของคนต่างด้าวครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแจ้งเข้าพักอาศัยของคนต่างด้าว หากข้อมูลนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม